วันนี้ work from home อีกแล้ว กินอะไรดี กินอาหารในคอนโดวนไป จึงมีคลิปแกะกล่องข้าว เรามาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรกินบ้าง 1 2 3 พาม ข้าวผัดแกงเขียวหวาน หมูแดดเดียว ไหนขอชิมข้าวก่อนดิ หอมหอม หอมเครื่องแกงเขียวหวาน แล้วก็ อันนี้มีหมูแดดเดียวด้วย หมูแดดเดียวอร่อย กล่องนี้ราคา 80 บาท หมดไหม ไม่หมดหรอก มันจะง่ายเกินไป กล่องที่สอง คืออะไร พาม เต้าหู้ผัดพริกเกลือ เมนูนี้ ไปลอกมาจาก คนที่เขากินมังสวิรัติที่เขาชอบ คือในคอนโดมันจะมีไลน์กลุ่มสั่งอาหารใช่ไหม เราก็ไปคอยส่องว่า เอ้ย ชาวบ้านชาวช่องเขาสั่งอะไรกันอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ไปลอกเมนูนี้จากเขามา กินทีละ
ปกติต้องกินหมูกรอบผัดพริกเกลือไม่ใช่หรอ
หมูกรอบมาแล้วมันไม่ค่อยกรอบมากเท่าไหร่ไง ก็เลยเต้าหู้ดีกว่า มีผักมีพริก โอ้ยเน้นๆ เค็มๆมันๆเผ็ดๆ เลิศ กินเพลิน
สองแล้วนะ
หมดยัง เฮ้ย มีอันนี้ด้วย อันนี้เขามีพริกไทยสดด้วย ตะกี้เคี้ยวโดนพริกไทยสดพอดีเลย ดี พาม อันนี้คือ หมูกระเทียม หมูกระเทียมพริกไทย อันนี้เปิดมาแล้วรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ตอนแรกเราจินตนาการไว้ว่า หมูกระเทียมแบบแห้งๆ อันนั้นมันต้องหมูทอดกระเทียมพริกไทยใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไปส่องชาวบ้านเขามา เขาบอกว่ามีคนแบบมาคอมเมนต์ในห้องไลน์สั่งข้าวอะว่าโหย หมูกระเทียมเลิศมาก ก็เลยสั่งมา แต่ว่า เท่าที่เขา อธิบายให้ฟังอะมันเป็นหมูแบบแห้งๆนะโอ้ยหมูมันชิ้นใหญ่เกิน โอ๊ยตาย โอ๊ยตาย <laughs> คำเดียวหมดแล้วครึ่งกล่อง โอเค เอาชิ้น ย่อมย่อม เนาะ เนาะ เอาข้าวหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ตักข้าวคำใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันน่ะ ไม่เหมาะกับกุลสตรีอย่างเราเลย นี่ โอ้หมูนุ่มมากเลยว่ะ ผ่าน ร้านอาหารใต้คอนโด Very good รวมค่าเสียหาย ข้าวผัดแกงเขียวหวาน 80 ข้าวหมูกระเทียม 69 แล้วก็เต้าหู้นี้ 60 โอเค กิน2คน 200 ต้นๆ หัวละ100 กว่าบาท ถือว่าโอเค ไม่ต้องออกจากบ้าน โอเค ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปกินอะไร พาไปเที่ยวไหน คอยติดตามชมกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอกินข้าวก่อน บ๊ายบาย